ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นคลิปที่สี่กับช่องใหม่นะครับช่อง สร้างรายได้ช่องใหม่ของประภาสขอบพิมายนะครับ เกี่ยวกับพระเนื้อดินชินพงต่างๆนะครับ พระกูพระเก่านะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นเหรียญ นั่งพานนะครับชนะมารของหลวง หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตอกตัวเลข ตองสองนะครับตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะครับตองสอง สวยเลยทีเดียวนะครับคมกริบเลยนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ นี่ครับตำหนินะครับก็ตรงตามเซียนนะครับ นิยมนะครับ หากถ้าได้สนใจนะครับก็ยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับก็ ราคาก็ตามตลาดนะครับ หรืออยู่ที่ความตกลง การตกลง ของเราทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่นะว่ามีโค้ดมี ตำหนิอะไรให้ดูนะครับ ก็ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอนต่อไปนะครับช่วงนี้ก็จะไล่เก็บ ชุดเก่าๆที่ลงไว้ที่ช่องเก่านะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดช่อง YouTube สร้างรายได้นะครับ ก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับนับหนึ่งกันใหม่นะครับคลิปเป็นคลิปปีสี่นะครับคลิปนี้นะครับขอฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เก่าๆนะครับที่เคยติดตามกันมา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่องเก่านะครับที่ยกเลิกไปนะครับ นะครับก็กลับมาสนับสนุนช่องใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบพระคุณนะครับถ้า เห็นช่องนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตาม ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เก่าๆนะครับที่เคยชมช่องประภาสขอบพิมายนะครับก็ฝาก ช่องนี้อีกช่องนึงนะครับ เพื่อให้ได้อยู่ในช่อง YouTube ต่อไปนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่มานานครับสำหรับในช่อง ที่ยกเลิกไปนะครับ สามสี่ ปีเลยทีเดียวนะครับ จากไม่มีรหัสยืนยันนะครับทาง YouTube ส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ แต่มาไม่ถึงนะครับไม่รู้ตกหล่นที่ไหนนะครับ โดนดองไว้ที่ไหนไม่ทราบนะครับ <laughs> ก็ จำเป็นนะครับต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับนับหนึ่งใหม่นะครับ แสงแกไม่พอนะครับ ดูก็เลยจะไปก่อนนะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไล่เก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สี่ที่ห้านะครับเนาะที่สี่นะครับ ลงเปิด เปิดช่องครับเปิดช่องครับให้ ไม่มีช่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะสมัครนะครับเปิดช่องไว้เพื่อสมัครสร้างรายได้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความอุปการะคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ติชมเข้ามานะครับ มีการสอบถามนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ องค์ไหนนะครับใน ช่องนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับทางเบอร์โทรนะครับหรือเม้นเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง สี่ สาม หนึ่ง ขออภัยครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม เก้า ห้า สอง สี่นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม เก้า ห้า สอง สี่นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อครับ การเช่าซื้อนะครับ เอาที่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านหรือเพื่อนๆนักสะสม ทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็ สอบถามเข้ามานะครับสนนราคานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ดราม่านะครับเนาะ นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมผ่านช่อง YouTube นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝาก เพื่อนๆท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ